แม่จ๋าไปแว้นกันเถอะ เอาละสิ ยุ่งแล้วท่าทางแบบนี้ ทำหน้าแบบนี้ เห็นรถวิ่งไปมาในแต่ละวัน หมีอย่างหนูจะมีโอกาสได้แว้นกับเขาไหม หลังจากรถจอดขอหนูลองหน่อย หนูอยากลองค่ะแม่ แต่ว่าแม่จ๋าแม่จ๋า ทำไมมันไม่ไปไหนเลยล่ะแม่ ทำไมมันนิ่งมากๆเลย มุกแรกก็ไม่ได้ผล มุกใหม่ของน้องอัญชันก็มา แม่ไม่ยอมขับรถพาหนูออกไปแว้น หนูขอแกล้งแม่ก่อนละกันจะได้ไม่เครียด เล่นกับแม่เพลินแล้วก็หิว ดูท่าทางของเขาสิครับ ดูดอย่างอร่อยเลยละครับ ขอฝากพี่ๆทางบ้านสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ระบุสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้น้องอัญชันขอไปนอนก่อนนะพี่ ฝันดีค่ะ